สวัสดีครับสวัสดีครับเขียวใบท่อมนะ จะยิงขวดน้ำนะครับ กลับมาเอาไปวางเสร็จกลับมาจากกว่าจะถึงขวดล้มไปแล้ว เนี่ยระยะประมาณนี้นะครับ โอ้ยกว่าจะถึงกว่าจะเดินกลับ ลมพัดขวดล้ม เดี๋ยวไปหยิบมาให้ดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะครับ เข้าก็ทะลุอันนี้ไป กลางขวด โอเคนะครับสำหรับท่านที่อยากจะดู ยิงให้ดูแล้วนะครับหน้าไม้ Diamondback นะ ก็ตามนั้นแหละครับ ขอบคุณมากนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เขียวใบท่อม Hunting Outdoor Shop สวัสดีครับ